ทุกคนน่าจะได้ยินมาแล้วว่า iPhone 17 อัปเกรดแบตเตอรี่และระบบชาร์จครั้งใหญ่ ที่ทำให้สามารถชาร์จแบตเตอรี่ได้ 50%ในเวลาแค่ 20 นาทีเท่านั้น และคาดว่าจะรองรับการชาร์จเร็ว 40-60 วัตต์กันเลยทีเดียว ฟังดูดีใช่ไหมครับ แบบนี้แปลว่าเราสามารถไปซื้อหัวชาร์จเร็วแบบ 40-60 วัตต์อะไรแบบเนี้ยที่ขายกันทั่วไปมาใช้เลยใช่ไหม จริง ๆ แล้วมันไม่ได้ง่ายขนาดนั้นสิ เพราะ iPhone เนี่ยเขาใช้เทคโนโลยีแห่งอนาคตที่ยังไม่มีขายในไทย แล้วทำไมมันถึงเป็นแบบนี้ มาทำความเข้าใจกันก่อนครับ โดยทั่วไประบบชาร์จเร็วของมือถือเนี่ยเขาจะมีแบ่งเป็น 2 แบบหลักๆนะครับผม แบบแรกคือแบบที่แบรนด์เขาคิดขึ้นมาเองนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเจ้าตัว SuperVOOC ของ Oppo หรือตัว Flash Charge ของ vivo ครับผม ข้อดีของแบบนี้ก็คือแบรนด์เนี่ยเขาสามารถควบคุมและพัฒนาให้ชาร์จได้เร็วได้แบบตามใจเขาเลย บางทีก็ทำมาถึงแบบ 90 วัตต์ 120 วัตต์อะไรแบบนี้ก็มี แต่พอเป็นระบบปิดแบบนี้ทำให้เวลาจะใช้เนี่ยเราต้องซื้อหัวชาร์จเฉพาะของแบรนด์นั้นๆ ซึ่งมันก็อาจจะหายากนิดนึง อีกแบบหนึ่งคือเป็นแบบมาตรฐานกลางนะครับผม แบบนี้ก็คือใครก็สามารถหยิบเอาไปใช้ได้ ข้อดีก็คือหัวชาร์จเนี่ยมันก็จะหาได้ง่ายมากเลย มีขายกันแบบทั่วไป แต่พอเป็นแบบนี้ก็อาจจะพัฒนาช้าเนี่ยนะ เพราะว่าต้องใช้การตกลงกันของหลายฝ่าย ซึ่งมาตรฐานกลางที่นิยมใช้กันมากที่สุดนะครับ ก็คือเจ้าตัว USB Power Delivery ครับ หรือ USB PD นั่นเอง ซึ่งตัวมาตรฐานนี้สร้างโดยองค์กร USB-IF ครับ ซึ่งเป็นผู้ที่กำหนดมาตรฐานของตัวพอร์ต USB เองเลยเนี่ยแหละ ซึ่ง Apple เนี่ยเขาก็เลือกใช้มาตรฐานเจ้าตัว USB PD มาตลอดนะครับผม และหัวชาร์จเร็วที่เราเห็นขายกันทั่วไปในตลาดเนี่ย ต้องบอกว่าเกือบทั้งหมดเนี่ยจะเป็นตัวมาตรฐาน USB PD ครับผม แต่ USB PD เองเนี่ยเขาก็มีหลายแบบหลายเวอร์ชันเหมือนกันนะครับผม แบบแรกคือแบบ fix มาตรฐานแรงดันไฟฟ้านะครับ จะเป็นแบบที่ Apple ใช้มาก่อนหน้านี้นะครับ ไม่ว่าจะใน iPhone 14 15 16 อะไรแบบนี้ มันก็จะ fix มาแบบปล่อยได้ 18 วัตต์ 23 วัตต์ 25 วัตต์ 28 วัตต์ 33 วัตต์ อะไรแบบนี้ มันจะ fix คงที่มาแบบนี้ แล้วมือถือก็ต้องไปเลือกเองว่าจะเอาเท่าไหร่ แล้วค่อยแปลงตัวไฟที่จ่ายเข้ามาเนี่ยให้มันเหมาะกับมือถืออัตโนมัติ ซึ่งพอเครื่องมันต้องแปลงไฟกลับไปกลับมาให้เหมาะสมเนี่ย มันทำให้เกิดความร้อน แล้วก็เกิดการสูญเสียพลังงานระหว่างแปลงไฟเกิดขึ้น เขาก็เลยมีตัวพัฒนาเทคโนโลยีต่อไปที่มาพร้อมกับ USB PD เวอร์ชัน3.0 นะครับ ชื่อว่า PPS หรือว่า Programmable Power Supply นะครับผม ตัวเนี้ยมือถือ Android ชอบใช้กันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นของ Samsung หรือว่าของ Google Pixel นั่นเองนะครับผม เขาจะเพิ่มความพิเศษขึ้นมาคือมือถือกับหัวชาร์จเนี่ยเขาสามารถสื่อสารกันได้แบบเรียลไทม์นะครับ เพื่อที่จะปรับทั้งตัวแรงดันไฟแล้วก็กระแสไฟเนี่ยให้เหมาะสมกับที่มือถือต้องการอัตโนมัติทำให้มือถือเนี่ยมันไม่ต้องไปแปลงไฟกลับไปกลับมาให้ยุ่งยากนะครับผมทำให้ได้ประสิทธิภาพการชาร์จไฟที่สูงที่สุด และทำให้เครื่องไม่ร้อนมากเวลาชาร์จไฟนะครับผม แต่พอทำแบบนี้หัวชาร์จมันเลยต้องฉลาดมากขึ้นด้วยนะเพราะมันต้องคุยกับมือถือตลอดเวลาทำให้หัวชาร์จที่รองรับเจ้าตัว PPS เนี่ยจะมีราคาที่สูงขึ้นมานะครับซึ่งต่อมา USB PD เนี่ยเขาจะออกเวอร์ชัน3.2 ออกมาครับผม ซึ่งอันเนี้ยอย่าไปสับสนกับตัว USB 3.2 ที่เป็นมาตรฐานเกี่ยวกับการรับส่งข้อมูลนะ จะเป็นคนละตัวกัน อันนี้จะเป็น USB PD 3.2 ซึ่งตัวนี้เขาจะมีเทคโนโลยีที่ชื่อว่า SPRAVS หรือ Standard Power Range Adjustable Voltage Supply นะครับผม คือตัวเนี้ยเขาจะทำงานคล้ายๆกับตัว PPS เลยครับผม คือสามารถปรับแรงดันไฟได้ แต่จะปรับกระแสไม่ได้นะ แล้วก็step การปรับเนี่ยจะ ละเอียดสู้ตัว PPS ไม่ได้ครับผม แต่พอมันปรับได้เนี่ยประสิทธิภาพในการชาร์จไฟนะครับมันก็จะดีขึ้นกว่าแบบ Fixed Voltage ที่เคยใช้อย่างแน่นอนนะครับผม และเจ้าตัว AVS เนี่ยมันมีจุดที่แตกต่างจาก PPS อีกอย่างหนึ่งก็คือตัว PPS เนี่ยมันไม่ใช่มาตรฐานบังคับครับ ดังนั้นคนที่ทำหัวชาร์จที่เป็น USB PD 3.0 เนี่ยเขาจะใส่ PPS หรือไม่ใส่ก็ได้แล้วแต่เขาเลย แต่เจ้าตัว AVS เนี่ยมันเป็นมาตรฐานบังคับอยู่ใน USB PD 3.2 ถ้าใครที่ทำ USB PD 3.2 ขึ้นมา มันจะต้องมี AVS โดยอัตโนมัตินะ ดังนั้นถ้าอยากชาร์จ iPhone ให้เร็วเนี่ย หาหัวชาร์จที่เป็น USB PD 3.2 ก็ใช้ได้เลยนะครับ แต่ประเด็นก็คือหัวชาร์จที่เป็น USB PD 3.2 ตอนนี้มันใหม่มากๆนะครับ และยังไม่มีขายในประเทศไทยเลย เท่าที่ผมหามายังไม่เจอจริงๆ และยังไม่มีข้อมูลที่แน่ชัดออกมาว่าเจ้าตัว iPhone 17 เนี่ยรองรับ PPS หรือไม่ ดังนั้นถ้าคุณซื้อ iPhone 17 แล้วอยากจะชาร์จเร็วที่สุดตอนนี้ คุณอาจจะต้องรอให้ทาง Apple เนี่ยเอาเจ้าหัวชาร์จ 40 วัตต์ Dynamic Power ที่เขาเพิ่งเปิดตัวพร้อม iPhone เนี่ยที่มันเป็น AVS เข้ามาขายในไทย ซึ่งก็ไม่รู้จะขายเมื่อไหร่ ส่วนในอนาคตถ้าหัวชาร์จ USB PD 3.2 มีเข้ามาขายในไทยมากขึ้น เดี๋ยวผมจะทำคลิปแนะนำอีกทีนึง และที่สำคัญคือถ้า iPhone 17 รองรับ PPS นะ อันนี้คือจบเลย มีหัวชาร์จให้เลือกแบบเยอะมากๆ สบายใจกันได้เลยนะครับผม อันนี้ก็ต้องรอเครื่องออกมารอนักรีวิวหรือรอผมได้ทดลองจริงก่อนนะ เดี๋ยวจะมาบอกกัน อย่าลืมครับ ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันให้ด้วย แล้ววันนี้ก็ลากันไปก่อนครับ สวัสดีครับ